สวัสดีค่ะ วันนี้ หนูจะมาเล่นตุ๊กตาให้หนูนะคะ อืม เออ เออ อะไร เธอ เธอไม่ไปอีกทางเหรอ ไม่ไปนะ แต่น่ะ ไม่ไปเยอะ นะ อะไรเนี่ยคะทุกคน พี่เออ ไม่ไม่ โอ้ย เอ็งขอโทษ จ้า อู้ เหม็นเจ้าจัง อืม อืม นี่ไง คอของเล่น อ่า อ่า เอาแก้วในหัว เออ นี่ไปเลยขึ้นมาแน่ๆ อะไรเล่า เออผักกันไม่ใช่เหรอ ฮะ นี่ไง อา ฮ นี่ไง อะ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  อืม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เจ็บหัวเนี่ย อะไรกันเนี่ย ฮ่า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  มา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 ไม่มา ไอ มานี่ ว้าย เฮ้ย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  เฮ้ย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  อืม เออ อ้า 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 อ้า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  นี่แหละนี่แหละ ไม่ใครช่วยเธอหรอก ฮ่า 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 ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร แกเป็นใคร ฉันชื่อเป็ด เป็ด เป็ดแล้วยังไง ฮะ เป็ดแล้วยังไง ฉันคือเป็ด ฉันจะมาช่วยเธอ อืม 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 ฮ่าฮ่า ฉันเป็นคน ใช่ นั่นมันเธอนี่นะ ใช่แล้วโอ้ย งั้นน่ะ เอามา จากทุ่งนาเอ้ยไม่ใช่ เอา เอามาจาก เอาผนัง อ้าว แล้วเมื่อกี้เธอบอกว่าไง โอ้ย เอ๊ะ รอเล่นอ่ะ นี่ไงนี่ไง นี่ชอบทำเพื่อของ หนูใช่ไหม อือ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  อือ ฮ่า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  四อืม อ้าว อืม ว้า อ่ะนั้น อ่ะ อืม คนอ่ะแน่ อืม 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 มาเลยทุกคน โอ้ย อืม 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 อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอืม อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวไป อ่ะฮะ อ่ะฮะ ฉันไงมันหัวเหมือนกัน หัวเป็ด จำฉันได้ไหม เฮ้ย เอามันคอนเหรอ ใช่ ใช่ นี่คือคอน เฮ้ย เอาอีกไหมเหรอ ไป ไป อืม ดีมากเลยนะ ขอบใจนะ ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกันไง ไม่ไหวค่ะ